สวัสดีครับผมนายณัฐนันท์ จิรเดชเสรี วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวสิงห์บุรีครับวันนี้ผมได้ครูประจำชั้นไปเป็นเพื่อนผมครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองกันก่อนนะครับ บริเวณศาลหลักเมืองเราก็มากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปพระมหาสมุทรบริเวณนี้บรรยากาศดีมากๆครับ เสร็จแล้วเราไปต่อกันที่วัดพระนอนจักรีวรวิหารกันนะครับ วัดนี้ตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยา องค์พระนอนมีขนาดใหญ่ระดับสามของประเทศไทยลักษณะแบบสุโขทัย วัดนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสิงห์บุรีตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ เรามาต่อกันที่วัดพระโชติการาม เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองสิงห์บุรีอีกแห่งหนึ่ง มาที่นี่ต้องมากราบพระพุทธรูปจีนปางห้ามญาตินามว่าหลวงพ่อทรัพย์และหลวงพ่อสิงห์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนคู่หนึ่งเดียวในประเทศไทย จากนั้นเราไปไหว้พระกันต่อที่วัดม่วงชุมซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับทางเหตุที่ซื่อมาม่วงชุมเมืองตากชาวบ้านบางระจันได้ใช้สถานที่แห่งนี้รวมพลต่อสู้กับข้าศึกในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระพุทธจีหินเป็นพระพุทธรูปปางมารวิไทยศิลปะสมัยเชียงแสนอย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ นี่คืออนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่วีรชนบ้านบางระจันที่สู้รบกับพม่าที่ยกทัพมาล้อมบ้านบางระจัน ก็สามารถเอาชนะพม่าแม้จะมีกำลังที่น้อยกว่า สักการะวีรชนไทยบางระจันแล้วเรามากันที่ตลาดไทยย้อนยุคบางระจันกันนะครับ ตลาดแห่งนี้น่าจะลองชีวิตของผู้คนในสมัยอยุธยาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแต่งชุดไทยย้อนยุคเราจะมาเดินกันนะครับ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณครับ